เสียงฮอนแทบแตกตั้งแต่วินาทีแรกที่ลูกฟุตซอลกลิ้งออกจากจุดเริ่มเกม การเจอกันระหว่างฟุตซอลทีมชาติไทยกับอิรักไม่ใช่แค่เกมธรรมดา แต่มันคือศึกศักดิ์ศรีของสองชาติที่ต่างมีประวัติศาสตร์ ความแข็งแกร่งและสไตล์การเล่นที่ชัดเจนไทยในฐานะทีมชั้นนำของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต้องพิสูจน์ว่าพลังเกมรุกความเร็วและไอเดียสร้างสรรค์ยังคงเฉียบคม ขณะที่อิรักเองก็มาพร้อมความแข็งแกร่ง ดุดันและเกมรับที่เหนียวแน่นเกมนี้จึงเต็มไปด้วยความตึงเครียดตั้งแต่ต้นจนจบ และกลายเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่แฟนฟุตซอลไทยพูดถึงไม่หยุด ไทยเริ่มเกมด้วยความมั่นใจการต่อบอลสั้นการเคลื่อนที่โดยไม่มีบอลและการเพรสซิ่งสูงคืออาวุธหลัก ผู้เล่นทุกคนดูเหมือนเข้าใจบทบาทของตัวเองเป็นอย่างดี โดยเฉพาะยศกรที่วันนี้ถูกจับตามองเป็นพิเศษ เขาไม่ได้แค่ยืนค้ำหน้าเพื่อรอจบสกอร์ แต่ขยับลงมาต่ำรับบอลพลิกบอลและสร้างจังหวะให้เพื่อนร่วมทีมอย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่บอลอยู่ที่เท้าของเขา แฟนบอลสัมผัสได้ถึงความอันตราย ความมั่นใจและความกระหายในการยิงประตู อิรักพยายามตั้งรับอย่างมีวินัย ใช้ร่างกายเข้าปะทะหนักทุกจังหวะ พวกเขารู้ดีว่าหากปล่อยให้ไทยเล่นง่าย เกมจะไหลไปตามจังหวะของเจ้าถิ่นทันที การเข้าบีบเร็วการตัดฟาวล์และการชะลอเกมคือสิ่งที่อิรักเลือกใช้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่อาจหยุดเกมรุกของไทยได้ตลอด 40 นาทีเพราะความหลากหลายในการเข้าทำของไทยสร้างปัญหาให้แนวรับอิรักตลอดเวลา ยศกรคือคนที่จุดประกายเกมอย่างแท้จริง จังหวะแรกที่เขาได้โอกาสยิงแม้จะยังไม่เป็นประตูแต่ก็เป็นสัญญาณเตือนว่าเกมรับอิรักต้องระวังให้มากขึ้น เขาไม่ลังเลที่จะยิงไม่ว่าจะเป็นจังหวะหน้าเขตโทษมุมแคบหรือการยิงสวนกลับความเด็ดขาดแบบนี้ทำให้ผู้รักษาประตูอิรักต้องทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง และแนวรับเริ่มมีอาการลังเลกลัวการเข้าบล็อกกลัวการเสียฟาวล์ ประตูแรกของเกมมาจากจังหวะที่สะท้อนตัวตนของฟุตซอลไทยได้ชัดเจน การต่อบอลรวดเร็วเพียงไม่กี่จังหวะ บอลถูกแทงทะลุช่องให้ยศกรที่วิ่งฉีกตัวประกบ ก่อนจะซัดเต็มแรงบอลพุ่งเสียบตาข่ายอย่างเด็ดขาด เสียงเฮดังสนั่นทั้งสนามประตูนี้ไม่ใช่แค่การขึ้นนำแต่คือการปลดล็อกความกดดันและทำให้ไทยเล่นด้วยความมั่นใจมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นเกมเปิดมากขึ้นอิรักพยายามดันสูงเพื่อทวงประตูคืน แต่ยิ่งเปิดพื้นที่ก็ยิ่งเข้าทางไทยเกมสวนกลับของไทยรวดเร็วและแม่นยำ ยศกรยังคงเป็นศูนย์กลางของเกมรุก เขายิงไม่พักจริงๆไม่ว่าจะได้บอลจากริมเส้นจากลูกเตะมุมหรือจากการแย่งบอลกลางสนามทุกจังหวะคือความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนโอกาสเป็นสกอร์ ความดุดันแบบนี้ทำให้แนวรับอิรักเริ่มเสียสมาธิและเกิดช่องว่างมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่เกมรุกโดดเด่นเกมรับของไทยก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้กัน โดยเฉพาะการกลับมาของเอเลียส ดอเลาะนักเตะลูกครึ่งที่หลายคนเคยตั้งคำถามกับฟอร์มการเล่นของเขาในช่วงก่อนหน้านี้ เกมนี้คือคำตอบทั้งหมดเอเลียสแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง การอ่านเกมและความนิ่งในจังหวะสำคัญเขาไม่เพียงแค่สกัดบอลหรือบล็อกลูกยิง แต่ยังเป็นคนเริ่มต้นเกมรุกจากแดนหลังด้วยการจ่ายบอลที่แม่นยำ หลายจังหวะที่อิรักพยายามใช้ความแข็งแกร่งเข้าชน เอเลียสยืนตำแหน่งได้ดีใช้ร่างกายบังบอลและตัดเกมได้อย่างเด็ดขาดการยืนคุมพื้นที่ของเขาทำให้แนวรับไทยดูเป็นระบบมากขึ้น เพื่อนร่วมทีมเล่นง่ายขึ้นและลดความผิดพลาดที่อาจนำไปสู่การเสียประตู สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่แฟนบอลเรียกว่า คืนชีพ อย่างแท้จริง ครึ่งหลังเริ่มต้นด้วยความเข้มข้นที่เพิ่มขึ้น อิรักเปลี่ยนแผนพยายามเล่น power play เร็วขึ้น เพื่อกดดันแนวรับไทยแต่การสื่อสารในเกมรับของไทยทำได้ดีมาก ทุกคนช่วยกันปิดพื้นที่บีบมุมยิงและบังคับให้อิรักต้องยิงจากจังหวะที่ไม่ถนัด หลายครั้งที่เอเลียสเป็นคนอ่านเกมได้ก่อน ก้าวออกมาสกัดบอลตัดหน้ากองหน้าอิรักอย่างแม่นยำ สร้างเสียงปรบมือจากแฟนบอลทุกครั้ง เมื่ออิรักดันสูงไทยก็ยิ่งมีโอกาสสวนกลับยศกรยังคงเป็นตัวอันตรายสูงสุด เขาใช้ความเร็วและความแข็งแรงพาบอลขึ้นหน้า บางจังหวะอาจดูเหมือนฝืนยิงแต่สำหรับกองหน้าที่มั่นใจแบบเขา ทุกการยิงคือโอกาสและหนึ่งในนั้นก็กลายเป็นประตูที่สองของไทย จากจังหวะยิงไกลสุดคมบอลพุ่งเสียบเสาแบบที่ผู้รักษาประตูอิรักแทบไม่ทันได้ขยับ ประตูนี้ทำให้โมเมนตัมของเกมเทไปทางไทยอย่างชัดเจน อิรักเริ่มเร่งเกมมากขึ้นความผิดพลาดเริ่มเกิดขึ้นทั้งการจ่ายบอลพลาดการยืนตำแหน่งหลุดและการเสียฟาวล์ในจังหวะไม่จำเป็น ไทยใช้ประสบการณ์และความนิ่งควบคุมเกม ไม่รีบร้อน แต่รอจังหวะที่เหมาะสมในการเข้าทำ เอเลียสยังคงเป็นกำแพงสำคัญทุกครั้งที่อิรักพยายามยิงไกลหรือแทงบอลทะลุช่อง เขาอ่านเกมได้ก่อนเสมอการเข้าบล็อกลูกยิงหลายครั้งช่วยรักษาสกอนำไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม และยังสร้างความมั่นใจให้ผู้รักษาประตูที่อยู่ด้านหลัง เกมรับที่แข็งแกร่งแบบนี้คือรากฐานสำคัญของชัยชนะ ช่วงท้ายเกมอิรักไม่มีทางเลือกต้องเล่น power play เต็มรูปแบบ เปิดพื้นที่ว่างด้านหลังอย่างมหาศาล ไทยอาศัยความนิ่งและความเข้าใจเกม รอจังหวะสวนกลับและเกือบได้ประตูเพิ่มหลายครั้ง ยศกรยังไม่หยุดยิงแม้จะเหนื่อยล้าแต่ความกระหายยังเต็มเปี่ยมเขาวิ่งไล่บอลกดดันคู่แข่งและพยายามสร้างโอกาสจนวินาทีสุดท้าย เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ชัยชนะของฟุตซอลไทยไม่ใช่แค่เรื่องของสกอร์ แต่คือภาพสะท้อนของพัฒนาการทีม ยศกรพิสูจน์ตัวเองในฐานะตัวจบสกอร์ที่พร้อมแบกความหวัง ยิงไม่พักยิงด้วยความมั่นใจและสร้างความแตกต่างให้เกมขณะที่เอเลียส ดอเลาะแสดงให้เห็นถึงการกลับมาอย่างแท้จริง จากนักเตะที่เคยถูกตั้งคำถามสู่หัวใจสำคัญในแนวรับ เกมนี้ยังส่งสารสำคัญไปถึงคู่แข่งในเอเชียว่า ฟุตซอลไทยยังคงเป็นทีมที่ใครประมาทไม่ได้ ทั้งเกมรุกที่ดุดันเกมรับที่เป็นระบบและนักเตะที่พร้อมก้าวขึ้นมาเป็นฮีโร่ในวันที่ทีมต้องการ บรรยากาศในสนามความมุ่งมั่นของนักเตะและเสียงเชียร์ของแฟนบอลหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวและกลายเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนแห่งความทรงจำของวงการฟุตซอลไทย ชัยชนะเหนืออิรักครั้งนี้อาจเป็นเพียงหนึ่งเกมในทัวร์นาเมนต์ แต่ความหมายของมันยิ่งใหญ่กว่านั้น มันคือความเชื่อมั่น มันคือสัญญาณว่าทีมกำลังเดินมาถูกทาง แอลมันคือแรงผลักดันให้ทั้งยศกร เอเลียสและเพื่อนร่วมทีมเดินหน้าสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นในอนาคต สำหรับแฟน